เวลาเราสู้รบปรบมือกับไวรัส สิ่งที่สำคัญคือวัคซีน คือการป้องกันโรคดีที่สุดไม่ใช่การรักษา แต่นี้เวลาเราพูดถึงวัคซีนมีสององค์ประกอบที่ต้องคิดเสมอ หนึ่งความปลอดภัยของวัคซีน อันที่สองประสิทธิภาพของวัคซีน ถือเป็นหลักการทั่วๆไป แต่นี้สำหรับวัคซีนที่เป็น messenger อาร์ เอ็น เอ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ซี ดี ซี Center of Disease Control ของอเมริกา ซึ่งเป็นผู้ไปศึกษาติดตามดูหลังจากที่อเมริกามีการฉีดวัคซีน และถึงขนาดว่ามีความมั่นใจว่าจะสามารถฉีดในคนที่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปถึง สิบแปด ได้ แล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการที่อเมริกาจะมีการรณรงค์ฉีด และผมเชื่อว่าเขาศึกษากลไกป้องกันความปลอดภัยต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน งั้นณวันนี้มีหลายประเทศในโลกนี้กำลังดำเนินการตามอย่างอเมริกาละที่จะมีการฉีดลงมาถึงอายุ สิบสอง เวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไปในคนจำนวนเยอะๆ ไม่ว่าคนคนนั้นจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นี่เป็นกลไกเดียวที่จะทำให้ไวรัสมันหายไปจากประเทศนั้นๆ ไวรัสธรรมดาโควิด สิบเก้า เนี่ยมันอยู่ในอากาศที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ไม่กี่นาทีมันสลายไปแล้ว แล้วมันเพิ่มจำนวนไม่ได้ด้วยถ้ามันอยู่ในอากาศทั่วๆไป มันจะเพิ่มจำนวนได้ต่อเมื่อมันต้องเข้าไปในสิ่งมีชีวิต ซึ่งอย่างที่คือเข้าไปในคน ฉะนั้นเวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไป ถ้าเมื่อไหร่ไวรัสมันเข้าไปในใคร คนคนนั้นก็มีภูมิ มันไม่สามารถเข้าไปเพิ่มจำนวนได้ในคนคนนั้น เมื่อเข้าตัวคนก็เข้าไม่ได้ ออกมาข้างนอกมันก็สลาย อันนี้แหละเป็นกลไกหลักเลยที่จะทำให้ไวรัสตัวนี้มันหายไปจากประเทศไทย ถ้าผมจะอธิบายการฉีดวัคซีนครั้งนี้ในคนอายุลงมาถึง สิบสอง เพื่อวัตถุประสงค์ สาม ข้อ อันที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยของเด็กที่ถูกได้รับวัคซีนเอง ขณะนี้มีข้อมูลจากหลากหลายประเทศที่พบว่าในรอบหลังๆเนี่ยจากสายพันธุ์เดลต้ามาเนี่ยเจอในเด็กมากขึ้น และที่สำคัญในเด็กหลายรายเกิดอาการรุนแรง ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนปีที่แล้วตอนที่จะเป็นสายพันธุ์วูฮั่น สายพันธุ์แอลฟาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยปรากฏ อันที่สองคือว่าเมื่อมีการฉีดเด็กจำนวนเยอะๆ เด็กก็คือประชากรคนไทย บวกกับผู้ใหญ่ที่ฉีดจำนวนเยอะๆ เรากำลังจะได้คนไทยจำนวนมากๆ นี่คือการที่จะทำให้ไวรัสตัวนี้มันหายจากประเทศไทย อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำ โรงเรียนเป็นสถานที่มีโอกาสติดเชื้อง่ายมาก เพราะนักเรียนอยู่ด้วยกันคนจำนวนเยอะๆ เวลาเรียนเราอาจจะใส่หน้ากาก แต่เวลาทานข้าวไม่มีใครใส่หน้ากาก ที่สำคัญคือเด็กอาจจะเอาเชื้อกลับไปให้ที่บ้าน งั้นการฉีดเด็กจำนวนเยอะๆ ฉีดคนไทยจำนวนเยอะๆ สุดท้ายทำให้โอกาสการแพร่ระบาดของเชื้อจะลดลงเอง แต่ต้องเยอะพอและเร็วพอ จริงๆเด็กจะมีระบบภูมิคุ้มกันดีกว่าผู้ใหญ่สักด้วยซ้ำ ก่อนหน้านี้ตอนศึกษาในขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม ในคนยังไม่ได้ศึกษาในเด็ก แต่ตอนนี้มีการศึกษาลงไปในเด็ก จนมั่นใจเรื่องความปลอดภัย กลับมาเรื่องประสิทธิภาพผมบอกแล้วไม่ต่างกัน เรื่องความปลอดภัยเราเป็นประเด็น จนถึงณวันนี้ผลข้างเคียงที่อาจจะแตกต่างกัน เมื่อฉีดลงไปในคนที่อายุ สิบแปด ปีลงมา คือการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ กับเยื่อบุกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ปรากฏว่าในอเมริกามีการรายงาน ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ราย หลังจากที่ฉีดจำนวนเยอะๆนะ จะเป็นในคนอายุน้อยและบ่อยครั้งเพศชายมากกว่าเพศหญิง แต่ภาวะแทรกซ้อนแบบนี้ไม่ร้ายแรงไม่อันตราย ส่วนใหญ่ก็หายได้เอง เหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่เวลาไปฉีดแล้วมีไข้ขึ้นสูง แล้วก็ส่วนใหญ่ สี่ถึงแปด ชั่วโมงก็หายไป ภาวะแทรกซ้อนนั้นนี้ถือว่าน้อยมาก และที่สำคัญคือมันไม่ได้รุนแรงนะเมื่อเทียบประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการฉีดกับผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น เราใช้คำว่า out number คือตัวเลขมันต่างกันเยอะมาก ก็ถึงประกาศว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งที่จะฉีดครับ ถ้าเรานึกย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้ว ผมเชื่อว่าการถามแบบนี้อย่าว่าแต่เด็กเลย ผู้ใหญ่ก็ถามตัวเองจะฉีดไหม จนถึงณวันนี้เราไม่มีคำถาม แล้วเรารู้ว่าผู้ใหญ่ฉีดเหมือนกัน ตอนที่เริ่มฉีดในเด็กเราก็มีคำถามแบบนี้คล้ายกับตอนฉีดในผู้ใหญ่ และสุดท้ายเราก็พบว่ามันลดอัตราการเสียชีวิต ลดความรุนแรงได้จริงๆ และสามารถควบคุมไวรัสได้ดีมากขึ้นจริงๆ ผมเชื่อว่าณวันนี้ถ้าเราทำใจเป็นกลาง ดูข้อมูลที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าสมมติเราเชื่อสิ่งเหล่านั้นแล้วเริ่มฉีดไป ผมเชื่อว่ามันคงประมาณครึ่งค่อนปีนับจากนี้นะ ประเทศไทยเราจะมีโควิด สิบเก้า ที่กลายเป็นโรคในท้องถิ่นไป ไม่ใช่โรคที่แพร่ระบาดแบบเวลานี้ครับ